มาดูพลังงานกันค่ะว่าวันนี้เราจะเปิดเจออะไรนะคะ ถ้าคิดว่าเป็นคำทำนายหรือเป็นพลังงานของคุณนะคะ ตั้งจิตให้นิ่งแล้วก็พร้อมนะคะ อธิษฐานจิตไปพร้อมกับมี่นะคะ ขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเทวดาครูบาอาจารย์และเจ้ากรรมนายเวรของคุณ ในการเปิดไพ่ครั้งนี้นะคะ มาดูกันว่าพลังงานของคุณนะคะ ตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างอ่ะขอเช็คพลังงานคนที่มาเจอคลิปนี้ก่อนนะคะ ขออนุญาตนะ พลังโอ้โห บอกเลยค่ะ เป็นพลังงานของคนที่กำลังจะก้าวหน้านะคะ เติบโต เป็นพลังงานของคนที่ กำลัง จะสำเร็จ ถามว่า ไพ่ใบนี้นะคะ สื่อถึงอะไร สื่อถึงความพยายามของคุณนะคะ คนที่พยายามมาก่อนหน้านี้ก็อย่าเพิ่งท้อนะนะ ปลายทางของคุณคุณเห็นไหมคะ ปลายทางคือความสำเร็จนะ เป็นพลังงานของการงานธุรกิจนะคะ พลังงานของคนที่กำลังจะเติบโตไปข้างหน้า เป็นพลังงานที่ดีค่ะนะคะ อย่าเพิ่งท้อนะกำลังจะไปในทิศทางที่ดีแล้วนะคะอ่ะมาดูกันว่า หลังจากนี้จะเป็นอย่างไรนะคะ ในเมื่อคุณนะคะ พยายามมา อ่ะเห็นไหม พยายามมาแล้วอย่าเพิ่งท้อนะคะสิบไม้เท้านี่ก็คือพลังงานของการงานนะคะ พลังงานของธุรกิจเหมือนกัน ความสามารถของคุณแบบเยอะมากนะคะ แล้วคนที่มาเจอคลิปนี้นะคะ บอกเลยว่าเป็น The แบกใช่หรือไม่ <laughs> นะคะ เป็น The แบกนะคะ เป็นคนที่รับผิดชอบนะคะ บางคนรับผิดชอบครอบครัว เป็นหัวหน้าครอบครัว เป็นเสาหลักของครอบครัว บางคนนะคะ เป็นหัวหน้านะคะ บางคนเป็นเจ้าของธุรกิจ เจ้าของกิจการ ซึ่งคุณแบกรับทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนะคะ คนในครอบครัวนะคะ คนในองค์กรนะคะ คนในบริษัทหรือ ลูกน้องนะคะ มีบริวารนะคะ มีคนที่จะต้องดูแลเนาะนะคะ ถามว่าเนี้ยความสามารถของคุณอะคุณมีค่ะ ไม่งั้นคุณไม่ได้รับหน้าที่นี้แน่นอน เพราะฉะนั้นค่ะ มันเหนื่อยแหละ เข้าใจนะคะ บางครั้งนะคะ ไม่รู้ว่าจะปรึกษาใครนะ เก่งอะนะคะ ทุกอย่างมันเลยตกมาอยู่ที่เรา แต่เชื่อเถอะค่ะว่าคุณผ่านไปได้ คุณเก่งมากๆอะพลังงานของคนเก่ง คนอดทนนะคะ แบกรับทุกอย่างเหนื่อยนะคะ แต่ความสามารถถึงไม่ใช่ทุกคนนะคะ ที่จะได้หน้าที่นี้ที่จะได้รับบทบาทนี้นะคะ นี่คือ พลังงานของคุณนะ มาดูกันว่าจะเป็นอย่างไร จะมีเรื่องราวดีๆเข้ามา มีคนเข้ามาให้ความช่วยเหลือ ไม่ต้องห่วงนะคะ โอกาสดีๆนะคะกำลังจะเข้ามาหาคุณ จะมีข่าวดีเข้ามา จะมีเรื่องราวดีๆเข้ามา หรืออาจจะมีโชคมีลาภนะคะ งานหรือความสัมพันธ์หรือใดๆก็ตามค่ะกำลังจะเดินทางมาหาคุณแล้ว คุณปรารถนาสิ่งใดนะคะ คุณรอข่าวอะไรอยู่ คุณจะได้ฟังข่าวนั้นนะ ขออีกหนึ่งใบนะคะ ในเร็วๆนี้นะคะ อวยพรให้สามวันเจ็ดวันนี้มีข่าวดีที่คุณกำลังรอคอยเข้ามานะคะ โอ้โห เห็นไหม การเงินนะคะ บางคนนะคะต้องการความช่วยเหลือเนาะนะคะ บางคนอาจจะมีในเรื่องของการเงินเข้ามา อาจจะเป็นในเรื่องของธุรกิจหรือนะคะในเรื่องของการใช้จ่ายเนาะอาจจะต้องอ่าส่งที่บ้าน อาจจะต้องในเรื่องของครอบครัวหรือบริวารนะคะ เก่งมากๆเนี่ยนะคะ คุณจะได้รับความเมตตานะคะ จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเทวดาหรือผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความช่วยเหลือไพ่ใบนี้ก็ยังบ่งบอกว่าคุณเป็นคนที่ ใจบุญนะคะ เป็นคนที่ชอบช่วยเหลือนะคะ เป็นคนที่ชอบทำบุญทำทานนะคะ ยิ่งให้ยิ่งได้นะบอกเลยค่ะนะเป็นพลังงานที่ไม่ขาดแคลน คุณช่วยเหลือใครออกไป คุณจะได้ย้อนกลับคืนมานะคะ ไม่ต้องห่วงอ่ะขออีกสักหนึ่งใบอุ้ยเป็นพลังงานที่ดีมากเลยค่ะนะคะ ได้รับความช่วยเหลือแน่นอนนะ ไม่ต้องห่วง เห็นไหม โอ้โห เป็นที่รักของ เทพเทวดานะคะ เป็นที่รักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มีคนช่วยเหลือไม่ต้องห่วงค่ะนะคะ ขอปิดไว้หน่อยเพราะว่าเป็นเป็นภาพที่เปิดเผยไม่ได้ <laughs> นะคะ คนที่มาเจอคลิปนี้ คุณเป็นลูกรักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความเมตตานะคะ ให้ความเอ็นดู ให้ความช่วยเหลือ มีคนรอบข้าง มีบริวารที่ดีนะคะ มีครอบครัวที่ดี มีกัลยาณมิตรที่ดีนะคะ คอยช่วยเหลือคุณไม่ได้อยู่โดดเดี่ยว คุณไม่ได้อยู่คนเดียว ถึงแม้ว่าวันนี้เราจะเหนื่อย แต่เราทำเพื่อคนอื่น คุณไม่ได้ทำเพื่อตัวเอง ใช่ไหมนะคะ น้อยคนมากเลยที่จะได้แบบทำเพื่อตัวเอง ส่วนใหญ่คนที่มาเจอคลิปนี้ค่ะทำเพื่อครอบครัวทำเพื่อองค์กรทำเพื่อบริษัททำเพื่อกิจการทำเพื่อ หลายๆคนได้ประโยชน์จากคุณนะคะ เพราะฉะนั้นไปต่อนะคะ ไปต่อคุณมาถูกทางแล้วค่ะไพ่ใบนี้คือบอกเลยว่าคุณทำด้วยความรักและนะคะ สิ่งนั้นอ่ะจะย้อนกลับคืนมาหาคุณไม่ว่าเรื่องใดก็ตามที่คุณกำลังทำอยู่หรือเรื่องใดก็ตามที่คุณกำลังรอคอยกำลังจะมาถึง เพราะฉะนั้นใครที่เจอคลิปนี้คิดว่าเป็นพลังงานของตัวเอง น้อมรับคำทำนายและแชร์ออกไปนะคะ ขอให้คุณโชคดีภายในสามวันเจ็ดวันนี้ค่ะ